สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่วยของเฮาจะ3หน่อย มีหน่วยพิเศษจะน้อยปกติตามด้วยหน่วย VIP จ้า แนวทางวันอาทิตย์วันที่18เดือน1มกราคม2569จ้า สำหรับแนวทางวันที่17หน่วยพิเศษแนวทางเด่น3กับ4โพ้นจะ4 4 3 3 0 3บน3ล่างเนาะ สำหรับแนวทางของเขาถือว่าปังจ้า4 4 3บนนี่ถือว่าครบ3ตัวบนเนาะค่ะมาเบิร์นหน้าโอ้โห4 4 3จ้า มาเบิร์นหน้าเลยสำหรับ4 3เข่า3 4โต๊ะกราฟจากคู่เด่นของเขาคู่กันมาเลยเด่น3มาเด่น4มาบนจ้าล่าง30จับคู่พลาดไปจะเด่น3จุด3ของเรามาเด้งเด้งเลย เสียดายเนาะ30สำหรับน้อยรอบปกติจ้า เด่น4กับ8ผล8 2 4 2 4โอ้โห2 4บน2 4หลังเด้งอีกเนาะเลขเด่นของเราถือว่าปังจะเด้งบนเด้งล่างกันเลยทีเดียวเมื่อนี้เด่น4มาจะจับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยของเราจับเลขสูงเนาะมาเลขต่ำ4 6 4 7 4 8 4 9เข้ามา2 4 2 4เด่น4รูด4เข้ามาเด้งเด้งจ้า2เด้งหน่วยรอบปกติหน่วย VIP จ้า สำหรับหน่วยรอบปกตินี่ก็ถือว่า3ตัวบนครบอยู่เนาะ8ของเฮาอยู่หลักร้อยจะ8 4 8 2เข้ามา8 2 4ของเฮา4 8 2อันนี้3ตัวบนเนาะ8 2ของเฮาอยู่หลักร้อยหลัก10จ้า ไปต่อหน่วย VIP เด่น1กับ5ผลจะ5 0 1 3 1อันนี้ก็คือ1บน1ล่างจับได้ล่างจ้า31เน้นๆ13จ้า เด่น1มาบนมา01เนาะอันนี้ครบ3ตัวบนอีก5อยู่หลักร้อยจ้า5 1 5 0 3ตัวบนเข้ามา5 0 1เนาะสำหรับ01จับคู่พลาดไปให้1 2เลขพี่น้องมา01จะบน VIP โอ้สำหรับ เลขเด่นของเฮามื้อนี้ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะมาแบบเด้งๆกันเลยทีเดียว จับได้2น้อยจ้า โอ้โหมาแบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวสำหรับเลขเด่นของเฮาไซวิ่งนี่ถ้านำไปวิ่งถือว่า เด้งคักเนาะ ถือว่าโอเคจะปังต่อเนื่องจากสำหรับฮานอยของเฮาสำหรับแยกหน่วยถือว่าปังมาเด่นนี่ถือว่ามาครบถูกหน่วยเลยเนาะแต่มือ2มือที่แล้วนี่ถือว่าจับบ่ได้นอกจากแต่เด่นนี่มา2หน่วย3หน่วยกันเลยทีเดียว มื้อนี้ก็ เสียดายจับบ่ได้หลายคู่เลย ช่วงนี้อยากหนังเหนียวไปนิดหนึ่ง ตามต่อจากแนวทางมื้อนี้น้อยพิเศษให้เด่น4กับ8จับคู่เด่น4มี สำหรับ8จะจับคู่มี หน่วยรอบปกติให้เด่น3กับ7หน่วยรอบ ปกติ3จับคู่มี3 5 5 3 3 7 7 3สำหรับ7หน่วยสุดท้าย VP ให้เด่นหากับ4 41 42 43 45จ้ะสำหรับโตเน้นจ้า แนวทางมือนี่เน้น 4114 4224 5885 5995รอบปกติเน้น 7117 7227 7337 7887 8008 8118รอบพิเศษ4004กับ4884สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะถ้าบ่มักแยกก็มีมัดรวมให้รับชมจะสำหรับมัดรวมวันก็ถือว่าปังอยู่เนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะนี่ก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจะมีตัวมักตัวชอบ คอยตามจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยใหม่ๆกับฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเผื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า